สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่จะรับเข้าสู่เกมชื่ออะไรนะ <laughs> Life is Strange นะครับ ในภาคที่ 2 ใน part ที่ 2 แล้วนะจ๊ะ มาเราจะไปห้องเดเนียลเลยนะครับเดเนียลห้องน้ำเรามาดูแล้วใน part ที่แล้ว บางอย่างผมอาจจะไม่เปิดให้ดูหมดนะครับ เพราะว่ามันเสียเวลาต่อชีวิตการเล่นเกมของเรามาก เอ๋น็อกเลย
Dude, come on, open up.
เฮ้ยพวกเปิดประตูสิ ทำไมล่ะครับ
Because.
ทำไมเหรอ โอเคพี่ ไอ้น้องชายสุดกวน
What are you doing in there, Dr.
ทำอะไรข้างใน
Frankenstein?
ท่านด็อกเตอร์
Thanks for giving me the Choco Crisp.
<laughs> That's what big brothers are for.
<laughs>
Sometimes.
บางครั้งอะนะเราก็เป็น
What's with the scissors?
big brother ได้ แล้ว
Can't tell you.
กรรไกรทำไม
It's a big secret.
อย่าถามเป็น ความลับ
So don't come in.
สุดยอด อย่าเข้ามาแล้วกัน ถาม <laughs> ขู่ดีกว่าโถ่
Man,
เฮ้ย พวก
damn, sounds pretty serious. Should I call an ambulance now before it's too late?
ฟังแล้วน่ากลัว เนี่ย โทรหา ambulance ดีกว่า
Maybe. <laughs>
อาจจะงั้นมั้ง <laughs> ทั้งหมดที่ผมพูดมันก็
All I can say is, watch out for my costume in 3 days.
ต้องเตรียม ตัวก่อน 3 วัน
This Halloween is gonna be awesome.
วันฮาโลวีนไง มันจะเยี่ยมมาก
Are you going to the party tonight at Eric's house?
เลย คืนนี้ไปปาร์ตี้ใช่ ไหมที่บ้านอลิก
Will Lila be there?
Yes, yes,
เขาอยู่ไหมเลลี่
yes, and no.
ใช่และ ไม่
He can't go. Teenagers only.
เราไปไม่ได้
I bet Lila would let me go.
อยากไป หาเลล่า
She's way nicer to me than you.
พาไปนะ
Did she ask about me?
เขาถามผมไหม เฮ้ย ยังไงดี
<sighs> I'm sorry, dude. She's cheating on you.
ขอโทษนะ พวก
Shut up!
เขาไม่ได้ถามหุบปาก
And I don't even care if I can't go.
ผมไม่เคยลืมเลยนะ
Because
เพราะว่า
I have secret stuff to do.
มันเป็นความลับสุดยอด
Alone.
อยากอยู่คน เดียว
Of course you do.
แน่นอนพวก เฮ้ย เอ๊ะอันแน
Daniel's always up to something.
่ <laughs> เขานี่มันก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลย
Wonder what's next.
รู้สึกว่า ล้วงเงินได้ด้วยละสิ
No harm. I'll pay this back before next week's pizza night.
ไม่ดีมั้ง
Promise.
<laughs> ไว้กินพิซซ่าก็ยังดีวะ มันมีภารกิจให้เรานะครับ เขาบอกหาผ้าห่มเหรอ หาเงิน เอ้า ได้อีกเหรอ ไม่กลับคืนนะ ขโมยไปแล้วขโมยไปเลย <laughs> เป็นไงโคตรดูเหมือนคนชั่วเลย ไม่ได้หรอกครับ นี่มันคือการเล่น อย่าทำตามนะครับผม นี่คุกกี้
You're coming with me.
มาหาฉันเดี๋ยวนี้ นี่ของเราเยอะเยอะ Halloween candy เราจะสลับดีไหม
I think it's bad.
จะรำคาญไปเลย ผมว่าเนี่ยแหละครับพี่น้อง นี่ไงครับ ได้ขนมมาแล้ว ถามพ่อกับเงินแล้วก็หา ผ้าห่มที่นอนหมอนมุ้ง โอเคฮะ อ๋อ มันลงมาข้างล่างได้นี่ครับ โอ้โห เฮ้ย
All right, Dad.
โอ้โหนึกว่าผีหลอก ไอ้บ้านี่ไง
Where do you can't believe Dad actually asked me to tag up this wall?
สวยมาก ครับคุณพ่อ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพ่อจะถามจริงๆเกี่ยวกับ แท็กสัญลักษณ์นี้ว่ามันคือ
Well, of course.
อะไร
He asked Daniel too.
บางครั้งอาจจะ ก็ควรถามตัวเองเหมือนกัน เปิดไว้ก่อน นี่
Dad should just
จักรยานผู้หญิงครับ
sell that other bike.
พ่อควรที่จะได้ขี่มันมากกว่านี้นะวิ frame rate ตกไม่ใช่ อันไหนหยิบได้ผมจะดูนะครับ ถ้าหยิบไม่ได้จะเสียเวลามากนะฮะ โอเคหยิบไม่ได้เราจะไม่ดู เฮ้ย อะไรอ่ะนี่ไง
I'm sure Dad won't miss one blanket for the night.
พ่อไม่น่าจะลืมมานี่ได้นะ ในคืนนี้ผ้าห่มหมอนมุ้งนะครับ อะไรหยิบมาได้ผมจะหยิบนะฮะ ดูผมจะไม่ดูนะครับ Messenger มา Messenger จากลีล่า ฟัก อะไรอะด่าแล้วเหรอ พร้อมยัง นี่คือคำตอบนะ อย่าให้พ่อนายเร่าร้อน โอเคเพื่อน
Damn, Lila's so hyped up for tonight.
เพื่อน รอนะครับ เราเหลืออะไรนะ
Better hurry.
ถามพ่อกับเงิน
That you, Sean?
พ่ออยู่ข้างล่าง โอ้ นี่ไง
It's me, Daniel.
Cool. Can you tell your big brother he's grounded tonight when you see him?
แดเนียล ครับ คิดว่าพี่ใหญ่ของนายจะเป็นไง
Hey,
เราจะต้องจับตาดูเขานะ
since you're creeping around,
เฮ้ย
can you pass me the wrench in the top red drawer over there?
มาดูอะไร นักหนา
Sure, can do.
ไม่ไปเขียนภาพเหรอ แน่นอน ทำได้ครับ ไม่ได้เดี๋ยวต้องคุยกับป๋านี่หว่า ไอ้บ้า แล้วเมื่อกี้ตอบแล้วปะ แดเนียลไม่ใช่ชื่อเรานี่หว่า ใช่ปะวะ
There's no wrench here.
Ah, shoot, must be somewhere else then.
ไม่มี ครับ
Take a look around. I know I left it nearby.
งั้นต้องไปหาที่อื่น แล้วก็ดูรอบๆสิ
It's a 16 millimeter reversible flex wrench.
ฉันน่าจะอยู่ทางด้านซ้ายมั้ง 16 มิลลิเมตร
Jeez, that was definitely my plan for tonight. So, yeah.
โอ้ย
Dad's waiting for his stupid tool.
แผนฉันจะได้เรื่องไหมเนี่ย
I gotta find it.
ฉันต้องหา
Sam came by the garage today.
อะไรของ เขา
Told me to tell you hi for him.
เฮ้ย
How's his leg?
บอกฉันหน่อยว่านาย
Well, you know,
ทักทาย
old fossils like us don't heal the way you do.
ขาเป็นไงบ้าง รู้นะครับ
Remind me never to get old.
<laughs>
Hey, it beats the alternative.
มาได้นานแล้ว แหมอย่าทำกันสิ เอาคือ ให้ไปหาอะไรนะ 16 มิล อะไรคือ 16 มิลวะ อยู่นี้ที่ 16 มิล อะไร 16 มิล มาถึงอันนี้หรือเปล่า ผมไม่ แน่ใจครับ
Hey, son,
สับเครื่องมือ
where's my wrench?
เฮ้ย ลูกชาย อยู่ไหน
Hey, I got it. I think.
เจอแล้วครับ
Nah, I need one with the black switch on it, so I can change its direction.
ไปเปลี่ยนมาใหม่ ไม่ใช่นี้เหรอ16 มิลจะรู้ไหมเนี่ยบ้า
Hey, I got it.
อันนี้แหละ
I think.
It should have a flex head.
ไม่ใช่ ครับ
I can't reach that bolt otherwise.
โอ้โห
Okay, hey, forget it.
โอเคลืมไปซะ
I'll do it with this one right here. It'll probably work.
บางครั้งมันอาจจะใช้งานได้
Oh, shit!
อุ้ย เลย
All right, never mind, enough of this.
ไม่พอกัน ที
I'm done.
ฉันทำได้แล้ว
Hey, quick tip, my son. Go Google wrenches and see what you can learn.
Google กูดู Google ซะ แล้วก็เรียนรู้ว่ามันคืออะไร
Yeah, sure.
I know it's not your thing,
ฉันรู้ ว่านายจะต้องทำไม่ได้รู้จักเรียนรู้ไง
but you got to learn a trade. Art, athletics, engineering,
การเป็น ช่างอะ
I don't care.
ฉันไม่สนใจ แล้วแหละ
As long as you put your heart into it.
ไม่ว่ามันจะนานแค่ไหน จะพยายามแล้วกันครับ
I'm trying. I just
พยายามแล้ว
don't know what direction to go.
แค่เห รอ ผมไม่รู้
You're only 16 years old. You've got time to figure it out.
16 ปีแล้ว นะ 16 ขวบ น่าจะคิดได้แล้ว
Trust me, it took me a while too.
สัญญาฉันสิ
And
และ
you happy with it?
มีความสุขกับมันห
I mean,
รือเปล่าครับผม หมายความว่างานของคุณนะครับ
your job, living here.
ที่คุณทำอยู่แน่นอน
Of course I am. We're doing great.
ฉันมีความสุขฉันก็ทำอยู่นี่ ไง
Maybe one day when I retire, I'll go back to Mexico,
วันวันหนึ่ง ฉันก็อยากจะ กลับเม็กซิโก
Puerto Lobos. But until then,
งั้นก็
Ugh, I've heard this one before.
โอ้ยไม่อยากกลับไปเลยเว้ย
I don't even know why I'm fixing you a sweet car for graduation.
นายก็ซ่อมได้นะ แต่ผมเป็นช้อนครับถึงโป๊ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
Ugh,
ตอบเถอะแปลว่าอะไรไม่รู้
come on.
มาเถอะ
It's wicked. I'm just not used to driving.
ฉันไม่ได้นายขับซะ
You better get used to it, or you'll be taking your date to prom on the number 30 bus.
หน่อยแต่นาย แค่ต้องทำมาให้ได้ บัตรเบอร์ 30
Like I'm going on tons of dates.
จะทันวันไหม
Not when Daniel's cock-blocking me the whole time.
He's 9. He doesn't even know what cock blocking is.
เขาแค่ 9 ขวบ นะ จะให้เขาไปทำอย่างนั้น ไม่ได้
He looks up to you, Sean. Try and help him.
นะ
It's what family is for.
นายต้องช่วย เขานะ เราเป็นครอบครัวกันไม่ใช่เหรอ
Things are kind of scary out there in this country right now.
บางที อาจจะน่ากลัวเกินไปถูกต้องครับ
Yeah. Oh, by the way,
แล้วทาง
Ha! I was wondering how long it'd take.
จะรู้อยู่แล้วแหละ
You need money for the party tonight, right?
จำเป็นต้องใช้เงินไปคืนนี้ใช่ไหม
Shh. Just be honest with me. No bullshit.
บอกฉันดิไม่โง่นะ
Are you using this money to buy alcohol? Weed?
จะไปซื้อแอลกอฮอล์เหรอหรือกัญชา แค่จะได้ไหมเป็นคนไม่ดีหน่อยแล้วกัน
Come on.
มาเถอะ
I wouldn't spend money on booze.
ก็คงไม่ได้ซื้อของไม่ดี หรอก
We just want to get some
แค่ของบางอย่างที่
Halloween crap and stuff.
ใช่ฮาโลวีนไง
Well,
ดี
then you definitely don't need the $40 I was going to give you.
40 ดอลลาร์ น่าจะพอให้ได้ ได้เงินแล้วครับ
$20? That's it?
You can buy a lot of Halloween crap and stuff for $20,
20 พอถึง20 ถัง
unless you're lying your ass off. Remember,
อย่าโกหกนะฉันจำ ได้
no eating candy and driving.
แต่คงไม่ กิน candy แล้วก็ขับไป
You got it?
หรอกนะ
Tell Lila too. You hear me?
ได้ยินฉันใช่ไหม
Yes, sir.
ครับท่าน
Yeesh.
ดี
Just be careful.
ระวังตัวด้วย
That's all I'm asking for, okay?
ไม่ว่าใคร ถามอะไรก็ตาม
I know what kind of crazy shit kids can get into.
ฉันรู้มันอาจจะดูบ้า เพราะนายก็ไม่ใช่เด็กแล้ว ไม่เป็นไรครับ
Don't worry.
ไม่ เป็นไร
We got smartphones and stuff.
เรามีสมาร์ทโฟน และของ
We can call a ride if we need it.
สามารถคุย
And I can always text you.
ตอน ขับได้ตลอด
I try not to.
คุณก็ส่งข้อความหาผมได้
Or, you know, you could have sent my friend request on Facebook so I could keep an
จริงเหรอ เพื่อนของนายบน Facebook เนี่ย
Oh
eye on.
ไม่อยากจะจับตาดูเลยพระเจ้า
my god. Okay, I have to go.
ผมไปแล้วนะ ครับ
Hey, hey, hey.
Thanks, Dad.
ขอบคุณพ่อ ขอบคุณขอบคันเลย
Not so fast, Johnny boy.
ไม่เร็วไปหน่อยเหรอเพื่อน
Don't you think your papito deserves a hug?
ปาปิโต้ ต้องการจะกอดคุณ โอเค
Ugh.
Okay, have fun,
ขอให้มีความสุข
but not too much.
นะ
I won't. Promise.
เฮ้ย
Bye.
สัญญา
Love ya.
โชคดีครับคุณพ่อ
I love you too, hijo.
รักนะ พ่อก็รักลูกนะ ให้โจ้
Dad's a pain in the ass sometimes.
โอ้โห
But he's awesome.
เฮ้ ได้เวลา
Looks like I got everything. Better pack it all up.
ครับ ได้เวลาออกจากบ้านสักทีฮะ ตืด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 อ้าว Pack a bag tonight เนี่ยแพ็คของกันเถอะ แพ็คของเถอะเรา กว่าจะได้ออกบ้านหมดไปครึ่งวันแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย มีอะไรอยู่ในถุงนะ
Finally ready to go.
ไป
Time to Skype Lila on my laptop.
ฉันต้องส่งสกายไปหาลาล่าก่อน ไลล่า ไลล่า มอนฮันมานั่นมันไล่ล่า เอาว่ามุกเสี่ยวอีกแล้ว skip ไปนะครับจะเดินเร็วขึ้น แล็ปท็อปแล้วเราก็โทรหาไลล่า ทักสกายไป ยังใช้สกายอยู่เหรอ สกาย โอ้โห โทรอย่างเท่ เฮ้ย
Oh, lover boy.
อ้าว สวัสดีที่รัก
Just give me a minute. Gee, where did I put the...
ใกล้เวลาแล้ว นะ อยู่ที่ไหนอยู่เนี่ย
Hold on.
รออยู่
<sighs> Okay, hi.
โอเค สวัสดี
Did you get everything on your hand list?
It's all in my backpack, yeah.
ทุกอย่างได้ไหม
Dad hooked me up with some cash, so we're set for the night,
ทั้งหมดอยู่ในกระเป๋า แล้ว พ่อฉันก็ให้ เงิน
in case we need anything else.
Or if you and Jen need anything else.
น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด เจนก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
Ooh la la.
โอ้ โห มองบน
Okay, serious talk.
คุยแบบ จริงจังนะ
What are you gonna say to Jen tonight?
I don't know.
จะคุยกับเจนว่าไงคืนนี้
Whatever.
ผมไม่รู้ อะไรก็ได้
Do I need to practice?
<laughs> I've seen you in action.
มันสำคัญเหรอ แน่ฉันอยากเห็น
Yes.
ปฏิกิริยาของเธอใช่
You're totally into her, right?
เธอมันโคตรเท่
Duh. Why do you think I'm freaking out? She's so super cool.
เธอโคตรเท่ เลยมั้ง
You're super cute.
น่ารักต่างหากเล่า
Just be yourself. That's why she's into you.
เฮ้ยชอน
Sean, I'm done. Look. I made zombie blood. It's,
มีเลือด ซอมบี้
corn syrup and food coloring.
อ่านสักราศี
Hey. Hi, Lila.
Get out of my room, Daniel.
ล่า
I was just
Come on, man.
ไปจากห้องแดเนียล
Just bugging the shit out of me again after I told you to not?
what?
ออกไปเลย
But
Yeah, I know.
ก่อนที่ ฉันจะต่อยนายอ๋อแดเนียลน้องเราเหรอ
Anyway.
Sean, you're an asshole.
ชอน
What's your problem?
นายโง่เลยนะ
But...
I want to see zombie blood if you don't.
มีปัญหาอะไร อ่ะ เฮ้ย
Sorry, sorry.
โอเคโอ เค
I'll make it up to him.
แอบว่าอะไร ล่ะ
He knows I can be a dick. I'm just stressed out about tonight.
Oh, please.
คืนนี้ อย่า
We're gonna have so much fun.
มันต้องสนุกแน่ๆ
Maybe tonight's the night.
อาจจะนะ
Don't
คืนนี้
jinx me.
Jinx,
อย่ามาพูดจิงส์
<laughs> I'm your lucky charm, bitch.
น่าจะโชคดีนะ
Okay.
โอเคโอเค
So when are you coming over?
I just have to hit up the momster for the car keys and hope she doesn't make me lie too much about the party.
แล้วจะยังไงอะ หวังว่านะน่าจะไม่มี
I'm already in trouble from last time.
ปัญหาการมาปาร์ตี้
This time, don't get caught.
เฮ้ย switch on อะไรวะนะ
Hey, are you listening to me?
ได้ฟังฉันอยู่ไหมเนี่ย
You know something called multitasking?
ก็ฟังอยู่นะ เธอก็เห็นอยู่นี่
That's a girl thing, no?
เรื่องผู้หญิงอะนะ
Let me see that drawing.
Hold on.
แป๊บหนึ่งนะ
Nah, sorry.
ขอโทษนะ
It's
มันไม่ดีต่อ การมอง
too good for your eyes.
<laughs> Whatever.
ทำไมอะ
Wait till I draw you tonight and show it to Jen.
ของเมื่อคืนนี้นายจะได้เจอเจนนะจ๊ะ
Oh, shit.
มันคืออะไร พระเจ้า
Jen just posted her outfit for tonight.
เจนได้โพสต์แล้ว
What?
On her wall.
ชุดที่ใส่คืนนี้
You should check it up.
ดูดิ
It might
นายควรจะช้า
get your attention.
เอ้ย ควรจะเช็ค เฮ้ย น้องไปไหนอะ
Whoa. Her hair.
Whoa, indeed.
อุ้ยผมเธอสิเป็นไง
I told you she was super into you, man.
ล่ะ
What's her profile picture got to do with me?
บอกแล้วเธอแม่งโคตร เท่เลย
Huh. You will see.
โปรไฟล์ เขาเหรอ ใช่ก็อย่างที่เธอเห็นนั่นแหละ
Touch it. It's for Halloween.
คอมเมนต์ว่าอะไรดี LOL แล้วกัน เฮ้ย รัก เราจะจีบเขาใช่ไหม สัญลักษณ์แห่งความรัก น้อยกว่า 3
<laughs> I see you, Sean. Should we set the wedding date now?
<coughs> จะเห็นนะชอน
Hey,
จัด งานแต่งวันไหนเฮ้ย
come on. It's just a heart. I like your hair, okay?
ก็แค่หัวใจอ่ะ ฉันชอบผม เธอโอเค
No big deal.
Sure.
มันก็ไม่ได้มีอะไร แน่นอน ใครทำอะไรนะ
Hold on, okay? Something's going on outside.
แป๊บนึงนะ มีบางอย่างข้างนอก
What do you mean? Hey!
หมายความว่าอะไร น้อง โดนต่อยเหรอวะ
Look at my shirt, asshole!
What's the big deal? It's Halloween.
มันไม่ดีเลย
Hey!
ฮาโลวีน
Don't ever touch my brother. You hear me, Brett?
อย่าแตะน้อง กู
Fuck you, Diaz. He got his fake blood shit all over my shirt.
ไอ้บ้า ดูเขาเลือดมาสาด
Look!
I told you it was an accident.
ฉัน ฉันบอกแล้วว่าเป็น อุบัติเหตุ
Better leave us alone.
ออกไปจากข้า
Oh yeah, go hide in your dad's garage.
โอ้
Pussies. You think you own the block?
จะไปแอบที่โรงรถเหรอ ไอ้หน้าหมี คิดว่าจะหยุดฉันได้ไง คอนฟอนต์อะไร กับแดเนียลก่อน
Dude, did you get that blood on him?
ทำเขาจริงไหม
It was an accident.
ผมแค่
I swear.
มันเป็นอุบัติเหตุครับ
He's a fucking retard.
ผมสาบาน
See what happens when you don't listen?
เห็นไหม
Dad told you to stay in the yard.
I know, Sean.
พ่อบอก แล้วให้อยู่ดีๆ
I was just acting like a zombie and I forgot.
ผมรู้ ชอน
I swear.
ผมแค่
I swear.
ผมสาบาน
Where? Take the little baby back to his crib.
ไอ้นี่นี่ ไอ้เด็กน้อย
Come on, Daniel. We're done.
มาแดเนียล เราโดนแน่
Yeah, go back to daddy. Pussies.
กลับไปหาพ่อ สินะไอ้หน้า
No wonder your mom bailed on you.
หมี แม่นาย เอ๊ะ
Whoa! Sean, you hit him!
โว้ โว้ คุณ ต่อยเขาเหรอชอน
Get inside now.
Sean!
You're dead meat, bitch.
เข้าไปข้าง ใน มันพูดถึงแม่เราทำไม มันกระตุกจิต
You and
กระจักใจ
your whole fucking family are going to jail, losers!
อย่ามาพูดถึงแม่ฉันงั้น ไอ้ขี้แพ้
Oh,
What's going on?
fuck me. Daniel, get over here.
Sean,
เฮ้ย
is he hurt?
Okay. Okay, step away.
โอเค
Now.
ถอยออก ไป
Calm down, officer.
Shut up and step back.
หยุดปาก ชิบหายแล้ว
On the ground. Now.
Hey, wait.
ถอยไป เดี๋ยวนี้
This guy was
He started it!
beating up my little brother.
On the ground. Now.
เดี๋ยว
Hands
หมดลมหายใจแล้วนั่น แหละ
behind your head.
Sean!
เอามือไว้บนหัว
Fucking bullshit.
ตายไหมน่ะ
Oh no.
Sean, what's
พระเจ้า
Get on the ground, sir.
happening? Dad, we didn't do anything.
อย่านะ
Sean, be quiet.
I swear.
Officer,
Dad!
listen.
สาบานได้
I'm sorry, Dad.
Daddy!
Be quiet.
คุณตำรวจฟังผมก่อนพ่อเราต้องกลับ
They're good kids, officer.
บ้าน
I'm sure they didn't do anything.
เขาเป็นเด็กดีนะ อย่า ยิง
We didn't do anything.
Daniel, it's gonna be all right.
บอกให้หยุด
On the ground!
เฮ้ย เอ้า โดนพ่อ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห เกิดอะไรขึ้นนะ เมื่อกี้ระเบิดได้ไง เฮ้ย เอ้า แล้วไปไหนหมดอะครับ พ่อถือระเบิดมาไม่น่าใช่ ตำรวจเสีย ไอ้นี่นอนตายที่เดิม เอ้า มันระเบิดได้ไงวะ
Oh, fuck! No way! No!
น่าเสียจริงนะครับ แล้วน้องอยู่ไหนอะ
Daniel, hey, come on.
ผมว่าแดเนียลน่าจะยังไม่ตายครับ
Daniel, come on! We gotta go! Now!
หรือว่าน้องมันพกระเบิดมาเปล่าวะ เออ ใช่ไหม ไม่น่าใช่ครับ พกมาตอนไหน อ้าว ผมยังงงเลยมันระเบิดได้ไง มันต้องไปโดนอะไรสักอย่างนะครับ ไม่แน่ใจนะฮะคุณผู้ชมต้องย้อนไปดูนะครับ ไม่น่าใช่เหตุการณ์ที่ปลอมน่าจะเกิดขึ้นจริงนะครับ เขาบอก Life is Strange ภาค 2 นะครับ สตอรี่พื้นฐาน ได้จบไปแล้ว ใช่เหรอ 2 วันต่อมา เวลชิงตัน วอชิงตัน ไม่ใช่เวลชิงตัน โอ้โหครับผู้หญิงสวย เขาบอกเนื้อหาใน chapter 3 มันเกี่ยวกับนั่นใช่ไหม ที่เราเคยเล่นไป The Awesome Adventure นะครับ โอ้ แดส ทำไมเราอยู่คนเดียวล่ะ เฮ้ย อ๋อ ยังอยู่ ทำไมกัน
No, man. We can't stop here.
ไม่นะพวก เราจะหยุดไม่ได้นะ
We gotta keep going. No pouting, okay?
เราต้องไปต่อ
Come on.
เข้าใจไหม
But
มาเถอะ แต่
my feet really hurt. These shoes suck. And we've been walking for 4 days.
เมื่อยเท้านะครับ เท้าก็พังแล้วด้วย
What?
รองเท้า
Only two. Don't even try that shit.
ทำไมเรามีแค่2นะ ไม่ เอานะ
And my back hurts from sleeping under that stupid bridge.
อยากกลับไปนอนน่ะ
Yeah, so does mine.
โง่ๆอ่ะ
I was there too.
เราทำอย่างนั้นไม่ได้
Just knock it off.
มากับพี่ตรงนี้นี่
Hate it when you act like this.
ฉันเกลียดการต่อสู้จริง
This is how people camp in the woods. It's not like being
เราจะตั้งแคมป์กันไหม
at home or in your room.
หรือจะ ไม่เริ่มอะไรเลย หรือจะไปบ้าน
This is a
ในห้อง
real adventure, right?
มันเป็นการผจญภัยของจริงไงถูกไหม
So, come on.
ใช่ไหมหนู ไปกันเถอะ
Let's hit the trail. Seriously.
ไปต่อสู้ไง จริงจังนะ
Where's Dad?
โอ้ พ่ออยู่ไหน
Daniel,
ไอ้หนู
come on.
แดเนียลลูก
We gotta go.
มาเถอะ เราต้องไปนะครับ
Why isn't Dad with us, Sean? Doesn't he want to go camping too?
ทำไมเราไม่อยู่กับพ่อ ล่ะ แล้วเราก็ไปผจญ
Yes,
ภัยด้วยกันไง
but I told you that he can't.
แต่
I told you.
ฉันว่า ฉันทำไม่ได้
Okay?
พี่บอกเธอแล้วเข้าใจ
Okay. But I'm so sick of walking.
โอเค แต่ผม รู้สึกป่วย
I just wish I was back in my room.
ครับ <laughs>
I know. I know.
อยากกลับที่ห้องตัวเอง
Hey,
พี่รู้พี่รู้
at least we don't have to go to school on Monday, right?
เฮ้ย เดี๋ยววันจันทร์ก็ไปโรงเรียนแล้วถูกไหม
Yeah.
Look,
ใช่
everybody's gonna be so stoked when they find out
ดูนี่สิ ทุกคนก็อยากจะไปทั้งนั้นแหละ
how far you walked.
เราจะหาทางออกกันไม่ไกลเกินที่จะเดินจริงเหรอครับ
Really? Really? I bet Dad would be too. Do you think we walked,
สัญญากับพ่อแล้วสิ
like, maybe 100 miles?
เราจะเดินได้
Probably 200.
ไม่ว่าจะเป็น สัก 10,000 ไมล์100
Feels like it.
ไมล์ก็ตามแค่ 100เอง
Ooh, awesome possum.
โอ้ สุดยอดไปเลยพี่
But next time, Dad better get me a good pair of shoes,
ต่อจากนี้
like yours.
Dude, Bigfoot doesn't need good shoes.
น่าจะ ดีแล้วล่ะ
I'd rather be a wolf.
บิ๊กฟุตนะ
Ow!
มันก็เจอหมาป่า
We could be wolves.
เราเป็นหมาป่าได้ไหม
Yeah. Yeah, that works.
ได้ไอ้น้อง
Just
แต่ต้องเป็นการเป็นงานก่อน นะ
work on that how.
แค่ งาน
Hey, you know what? Let's see if you can walk the whole way without complaining once.
รู้เลยไหม ไม่รู้ไม่ว่าทางจะยาวแค่ไหนแต่เราก็จะเดินไปได้ถูก
Huh?
ไหม
Like, you don't whine too?
I don't whine.
ไม่ค่อยชอบเลยนะครับคำนั้นเฮ้ยไม่หรอก
I tag your ass and run.
ไอ้ บ้า
You're it.
No way! Not fair!
วิ่งก่อนดีกว่า
Whatever.
ไม่แฟร์เลย
Okay.
ไม่สนเว้ยโอ
I'm a zombie, and I'm gonna eat you!
เค ฉันเป็นซอมบี้ฉันจะไปกินนายแด่
Blah!
โอ้ยน่ารักคือเอาเกียรติกัดจริง <laughs> The Walking Dead มาเต็ม อ๋อ ให้กำลังใจครับซึ่งกันและกันนะฮะ พี่และน้อง เอ้า Life is Strange 2 ชีวิตพิลึกกึกกึ๋ย episode 1นะเริ่มโรส รถดอกกุหลาบเอ้ยไม่ใช่แปลว่าถนนนะฮะ นี่แค่เริ่ม episode เองนี่หว่า ติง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  เดินมาคู่กันแล้วครับโอ้โหแสงแดดเจิดจ้า บานแต่ไกลเลยจ้า เหตุการณ์เมื่อกี้มันคืออะไรมันระเบิดได้ไงผมไม่เข้าใจ ไปโดนเตาแก๊สเหรอผมลืมมอง เหนื่อยก็พักนะครับ เออ มันต้องได้อย่างนี้ <laughs> เป็นอะไรคุยอยู่คนเดียว ไม่เหมือนซอมบี้เลยคุณผู้ชม โอ้ยจอดับ ดับจริงปะเนี่ย มีความสุขแล้วสินะ มันเป็นแค่การเริ่มต้นนะครับ เป็นแค่ โปรล็อก เอ๊ะ ทำไมเขาดูหน้าใสขึ้นนะ <laughs> แปลกแฮะ ถนนเส้นนี้ครับ
Sean, look!
ระยะทาง
What's that sign?
ชอนดูนี่สิ อะไรน่ะ มันคืออะไรนะ
Are we there yet?
Dude,
แม่น้ำเหรอ
stop. You know what?
เฮ้ยหยุดเถอะ
You're not allowed to say that. Ever again.
มันจุดชมวิวครับ แบบมีจุดชมวิว
Yes, sir.
You'll be the first one to know when we get there, okay?
ครับ ให้ไปก็ได้ อันดับแรกที่เราต้องรู้ เราต้องไปที่ไหนเมื่อไหร่ถูกไหม
I'm tired and hungry too.
ฉันเหนื่อยและฉันหิวด้วย
Listen, this looks like a perfect place to camp out.
จะไปหาที่ ตั้งแคมป์ดีๆแล้ว
Bet we're not the first people to stay the night.
กัน หวังว่ามันจะดีสำหรับคืนแรกของเราโอ้ยครับคุณผู้ชมครับ
It's creepy. There's nobody out here.
ไว้เจอกันใหม่นะครับ ใน part หน้านะฮะ สำหรับ part นี้ไว้แต่
We can't even see any cars.
เพียงเท่านี้ก่อน แสงสวยมาก Thanks for watching
We're gonna camp here.
บ๊ายบายครับ
Look out for you.